สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคำว่า fox fire นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าปัดของนาฬิกา Casio G-Shock นะครับโดยคำว่า fox fire นี่นะครับก็จะพบอยู่บนหน้าปัดนาฬิกา G-Shock รุ่นที่ทำขายในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลัก ในขณะที่นาฬิการุ่นที่ทำขายในตลาดนอกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเขียนคำว่า illuminator นะเออทั้งสองคำนี้นะครับมีความหมายทำนองเดียวกันนะครับก็คือต้องการที่จะสื่อว่านาฬิการุ่นนี้นะครับมีไฟ backlight แบบ electroluminescence นะหรือไฟ backlight ระบบ อี แอล ที่เป็นไฟสีเขียวๆไว้ส่องดูเวลาในที่มืดนะครับนอกจากความแตกต่างของการสกรีนคำว่า fox fire นะครับแล้วก็ illuminator เนี่ยยังมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับนั่นก็คือรุ่นที่เขียนคำว่า fox fire นะครับหรือรุ่นที่ทำตลาดในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีข้อความบ่งบอกเรื่องการกันน้ำนะครับที่หน้าปัดเนี่ยเป็น water twenty bar resist แต่รุ่นที่เขียนว่า illuminator เนี่ยจะเขียนว่า water two hundred meter resist ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะครับก็สื่อความหมายเหมือนกันนะก็คือที่ระดับความลึกของน้ำที่สองร้อยเมตรเนี่ยนะครับจะมีแรงดันน้ำอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาร์สำหรับฟังก์ชันของโมเดลญี่ปุ่นนะครับแล้วก็โมเดลที่ขายนอกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนกันทุกประการเลยนะครับคือใช้เครื่องนาฬิการุ่นเดียวกันนะเช่นตามตัวอย่างที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็คือนาฬิการุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ อี เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งรุ่นที่เน้นทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือรุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ อี หนึ่ง แล้วก็รุ่นที่ขายนอกประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ อี หนึ่ง วี คิว ทั้งสองรุ่นนี้นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องเดียวกันนะครับก็คือ สามสองสองเก้า หรืออย่างรุ่น ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย นะครับก็เหมือนกันนะก็จะมีรุ่นที่เขียนคำว่า fox fire นะครับแล้วก็รุ่นที่เขียนคำว่า illuminator โดยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่สะสมนาฬิกา Casio G-Shock เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่มีความแตกต่างกันนะครับบางคนอาจจะสะสมนาฬิกานะแล้วก็อาจจะเน้นเก็บโมเดลรุ่นที่ขายในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับหรือบางคนอาจจะเก็บทั้งสองแบบเลยก็ได้นะนี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ประเด็นสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือว่าไอ้คำว่า fox fire เนี่ยนะครับมันแปลว่าอะไรนะต้องการจะสื่ออะไรนะครับแล้วก็คำว่า fox fire เนี่ยครับก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฟจิ้งจอกนะครับหรือจิ้งจอกไฟนะ fire fox นะครับหรือแพนด้าแดงนะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับคำว่า fox fire เนี่ยคือการเรืองแสงทางชีวภาพนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า bioluminescence นะครับที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตประเภทราโดยแสงที่เปล่งออกมาเนี่ยก็จะมีแสงแบบสีเขียวอมฟ้านะครับโดยแสงพวกนี้ก็จะดึงดูดแมลงนะก็ช่วยในการกระจายตัวของสปอร์ราออกไปแสงสีเขียวอมฟ้านี้เองนะครับก็จะเป็นแสงที่ทาง Casio G-Shock เนี่ยนำมาใช้เป็น backlight นะของตัวนาฬิกา G-Shock นะครับมาตั้งแต่รุ่น ดี ดับเบิลยู หกพันหกร้อย นะครับที่ออกวางขายในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับนาฬิการุ่น ดี ดับเบิลยู หกพันหกร้อย เนี่ยก็จะเป็น G-Shock รุ่นแรกนะครับที่นำระบบ electroluminescence นะครับหรือ อี แอล มาใช้ แล้วก็ด้วยแสงของระบบ อี แอล นี่นะครับที่เป็นแสงสีเขียวอมฟ้าแบบ fox fire นี่นะครับทาง Casio ก็เลยใช้คำว่า fox fire เนี่ยนะสกรีนลงบนหน้าปัดของนาฬิกา G-Shock ในหลายๆรุ่นนะครับที่ทำตลาดในประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะสื่อว่าแสง backlight เนี่ยนะครับเป็นแสงสีเขียวแบบที่คล้ายๆกับการเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาตินั่นเองนะครับโดยในปัจจุบันนี้เนี่ยนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นใหม่ๆนะครับก็ได้ทยอยเปลี่ยนไปใช้ไฟหน้าจอแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับก็ด้วยเหตุผลหลักๆสองข้อนะก็คือหนึ่งระบบ แอล อี ดี เนี่ยครับมัน ประหยัดพลังงานมากกว่า ก็ช่วยในการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้อะแล้วก็ข้อที่ สอง คือระบบไฟ แอล อี ดี เนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานกว่า แล้วก็ยังให้แสงที่มีความสว่างมากกว่าระบบ อี แอล ด้วยนะครับ ซึ่งในระบบ อี แอล เนี่ยความสว่างของแสงมันจะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับตามอายุการใช้งาน ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะช่วยคลายข้อสงสัยนะของหลายๆคนนะครับที่อาจจะไม่ทราบนะหรืออาจจะงงๆว่าเออคำว่า fox fire ที่เขียนอยู่บนหน้าปัดนาฬิกา G-Shock คืออะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ